สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษากศน.ตำบลทุ่งน้าว อำเภอสอง จังหวัดแพร่ จะมานำเสนอโครงงานจิตอาสาต้นแบบค่ะ
หลักการและเหตุผล เนื่องจากปัจจุบันนี้ ความเจริญทางด้านวัตถุได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้สังคมเกิดค่านิยมที่ให้ความสำคัญกับเงินทอง มากกว่าที่จะให้ความสำคัญกับจิตใจ ละเลยการปฏิบัติหน้าที่ที่เป็นจิตสาธารณะ ส่งผลให้สังคมเกิดความเสื่อมโทรม ทำให้นักศึกษามีแนวคิดที่จะพัฒนา และยกระดับจิตใจของบุคคลในชุมชน ให้มีความเจริญ เป็นผู้ที่มีจิตสาธารณะเพิ่มมากขึ้น ด้วยปัจจัยต่างๆ เหล่านี้ ได้จัดทำโครงงานจิตอาสาเพื่อพัฒนาชุมชน โดยจุดเริ่มต้นของโครงงานในครั้งนี้ คือ การรวมกลุ่มนักศึกษาในชุมชน ร่วมกันทำความสะอาดพื้นที่ต่างๆ ภายในบริเวณหมู่บ้าน
เดินตามทางของคน
วัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงงานสามารถใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ 2. เพื่อแสดงออกถึงพฤติกรรมของผู้เข้าร่วมโครงงาน ในการมีจิตอาสาเพื่อช่วยเหลือสังคม และเป็นการสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นในหมู่คณะและชุมชน 3. เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงงานได้เสริมสร้างความรู้ คุณธรรม จริยธรรม สร้างจิตสำนึกที่ดีให้กับผู้เข้าร่วมโครงงานจิตอาสา ให้กับสมาชิกให้เห็นคุณค่าของการช่วยเหลือผู้อื่น และนำไปปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อชุมชนและสังคม
ทำความดีกันด้วยหัวใจ เราคนไทยรวมใจทุกแห่ง